สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
react เพลงของวงน่าจะอ่านว่า FAKY เนอะ
คิดว่าคิดว่าใช่คิดว่าถูกแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นแบบใหม่เลยไม่รู้มาก่อนเลยแต่เราแค่บังเอิญไปเจอมาก็คือเป็นวง ญี่ปุ่นเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้เป็นวงผู้หญิงบ้าง
ใช่เลยฮะ
เออเรายังไม่เคยเรายังไม่เคยทำวง
ไม่เคยไม่เคยรี
นอกจากนิจิยูอะเนาะที่ที่ที่ว่าเป็นญี่ปุ่นเออเราก็ยังไม่เคย
ใช่ วงนี้ยัง
อันนี้ก็ถือว่า
เปิดประสบการณ์ครั้งแรก
มาใช่มาลองฟังครั้งแรกเลยชื่อเพลงว่า The Light
ใช่ The Light ค่ะไปเลยจ้ะ
มีความยุคแบบ
ยุคเมื่อก่อนอะยุคเก้าศูนย์อะ
เออ
หน้าตาน่ารักเนาะ
ไอ้เป็นลูกครึ่งผสมอังกฤษ
ไม่ได้ อืม มีความเก้าศูนย์เลยอะ เอ็มวี อะสมัยก่อนอะ
เออ แล้วคุณแบบ
อืมคนดี โอ้โห หุ่นเขาดีกันจังวะ
เออ
เพลงเขาแบบสบายสบาย ชอบการทำ เอ็ม วี เขามากเลยเออ
ที่แบบไอ้นะที่เปลี่ยนครับ แต่ทุกคนแต่งมาแล้วดูเก๋ไปหมดเลยนะแบบหน้าตาแบบผมพอเข้ากันทุกอย่างแล้วมันดูเก๋
อืม ใช่ ไม่เหมือนเป็นบาร์บี้อะไรเงี้ย เออแบบตุ๊กตา
เออเพลง feel เพลงมันดูแบบ ยุคเก้าศูนย์เลย
อืม แต่เขาทำ เอ็ม วี เก๋ดีว่ะ มันแบบมันแปลกเดียว
แต่การเต้นนี่ก็ไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะถ้าเต้นอะไรเงี้ยเออ
ถ้าเต้นแรงนะ แบบเต้นแบบถ้าไม่ได้ดูแรงมากแต่ก็
ถ้าไม่ได้ยากแบบ
เออ
อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีความแบบว่าไอ้นี่อยู่ด้วย
เนี่ย เออแบบสายแรงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ช่วงนี้เทรนขาหมาแบบกำลังมา
แต่ก็เหมือนทุกคนเลยนะดูมีความอินเตอร์
ใช่ หน้าแล้วแบบมีเอกลักษณ์อ่ะ
เออ
อืม
มีสองคนนี้ที่ดูเนี่ยญี่ปุ่น คนเนี้ย
พวกนี้เหมือนเกาหลีปะหรือญี่ปุ่น
ดูมีความเก่าด้วยสีผมด้วยแหละแล้วว่ามันจะทำให้ดูเก่า
อืม
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าแนวเพลงเขาเป็นแบบนี้มาแบบ
แต่แรกหรือเปล่าใช่
เออตั้งแต่แรกหรือเปล่า ยอมใจผมว่ะ
อืม แล้วยิ่งใส่ขาวมามันยิ่งเห็นเห็นแบบนั้นด้วยนะสัดส่วน
เออ และกางเกงอย่างนี้นะ
เออ
อืม
แต่ทำนองมันก็มี feel แบบดิสโก้นิดนึง
เออแบบเก้าศูนย์ไงเนาะอาจจะแบบ
อืมสมัยนู้น
เออ
สมัยเอลวิสอะคือประมาณนั้นเนาะ
อืม
ดีอะ ทำ เอ็ม วี ดีอยู่
แต่เรายังไม่มีจุดว้าวเหมือนกัน
ใช่ใช่คือหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบว่า
เพลงมันไม่มีแบบ ความพีคที่เป็นจุดพีคมันเพลงมันแบบ
เออ เพลงมันเรื่อยๆอ่ะ
เออ
แต่เราชอบการทำ เอ็ม วี ของเขาแล้วชอบมากเลยแล้วว่ามันเก๋ดี
เออ เอ็ม วี เอ็ม วี แต่ เอ็ม วี เอ็ม วี ก็จะแบบดูสดใส
ใช่ใช่
อันที่จะดูเก้าศูนย์มากๆคือตอนที่ ที่มันเขาเรียกตอน
เวทีวี
ไม่ไม่ไม่มันเออตอนที่มันเต้นรวมแล้วแบบว่าที่นี่อ่ะ
ลองเต้น
มัน feel เหมือนแบบเป็นควันควันฟุ้งๆ <laughs> เข้าใจปะ
อ๋อที่อยู่ในทีวีอะไร
เอออะไรเงี้ยมันเลยมันเลยดูมีความรู้สึกว่าแบบว่า เหมือนในนี่เหมือนมันมันจะให้กลิ่นความเป็นเก้าศูนย์ได้ชัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
feel อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าตรงอื่นก็จะแบบเออก็จะสดใสดูทันสมัยขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยการแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็ยังทำให้ keep ดูความแบบเก้าศูนย์อยู่อะไรอย่างงี้
ใช่
ก็ใครที่ยังไม่เคยฟังก็ลองไปฟังดูได้ หรือไปลองหาเพลงอื่นดูก็ได้นะคะอย่างพวกเราเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเนาะก็อาจจะแบบ
ใช่ค่ะ ลองฟังเวอื่นดูใช่
หยิบกลับมาอีกใช่เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงเขาแบบ จะเป็นยังไง มีแค่แนวเพลงแบบนี้หรือว่ามีหลากหลายอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตามกันนะคะ วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย